สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ ดูหรูหรามากๆ เลยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota harrier เครื่องยนต์ 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2006 ค่ะ มูลรูไฟฟ้าด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาท ส่งเดือนละ 10,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่หรูหราขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ Toyota harrier เครื่องยนต์ 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2006 ค่ะ หลังคามูนรูฟด้วยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ หรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะ ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ เพราะว่าผ่อนเดือนละ 10,000 บาทนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงค่ะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ 2 วันทำการทราบผลนะคะ เอกสารนะคะก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีจริงๆค่ะคันนี้ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.4 ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ 16 วาล์ว 2.4 เบนซินสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถสภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ